โอเค ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พบกับผมรายการ ที ที ไอ Diamond Gamer Channel นะครับผมก็ จะมาพูดถึง สี่ร้อย Subscribe นะครับผม โอเคนะฮะพูดถึง สี่ร้อย Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ ช่องนี้เลยนะครับผม ผมแต่งตัวอย่างนี้นะครับผม โอ้โห นะฮะ กางเกงผมนี่ กางเกงบอลอยู่เลย โอเคนะเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับผมนะครับ ก็ ผมชื่อจริงชื่อว่าพรพิพัฒน์ปีติโกศลนะครับผม ผมก็เกิดวันที่ วันที่วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบห้าเออวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้ามีนาสองสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับผมตอนนี้อายุผมก็สิบสี่ปีแล้วนะครับผม นะครับ ผมก็เกิดอยู่จังหวัดกรุงเทพนะกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ อยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผมเออผมเกิดเวลาเท่าไหร่แล้วครับก็ ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่อง สี่ร้อย subscribe แล้วผม สี่ร้อย subscribe นี่มีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์นะครับผม เออเล่นพี่เล่นฟีฟ่าหน่อยได้ไหมเออกูเล่นแล้วครับเดี๋ยวกลับไปดูที่ ไปดูที่ในช่องผมนะครับผมโอเคนะฮะ เออ ผมสร้าง channel มาเมื่อไหร่แล้วนะครับผม เมื่อไหร่วะ เออ กลับครับผมสร้าง channel มาสร้างมาหนึ่งปีแล้วนะครับผมอ่าสร้าง channel มาหนึ่งปีแล้วตั้งแต่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะสองพันห้าร้อยห้าสิบ เท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันเถอะคอมเมนต์ต่อไปใน YouTube นะครับผมโปรโมท channel ให้ผมหน่อยได้ป่ะครับ กูไม่รับโปรโมทแล้วกูเลิกรับโปรโมทแล้วผม channel อ่ะโอเคฮะต่อไปครับ เอ่อ อะไรวะอะไรมันอ่ะข้าวมันไก่หรือหมูทอดอะไรมันมันไก่หมูทอดอะไรมันว่าผมว่าหมูทอดนะครับผม <laughs> แล้วจะถามมาทำไมครับผม เออคุณชื่อเล่นอะไรครับชื่อเล่นของผมนะชื่อว่าฟอร์ดนะครับผมโอเค นะต่อไปนะครับคอมเมนต์จาก Facebook นะครับผม เออ ไฮไลท์โหด ไฮไลท์โหด อะไร อะไรแน่นะโอเคนะฮะสำหรับคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็คือ เปลี่ยนชื่อช่องนะฮะก็ชื่อช่องผมเปลี่ยนแน่นอนครับนี่ตรงนี้ครับชื่อช่องนี่ ผมไว้ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคนะสำหรับ สี่ร้อย subscribe นะที่ผมจะบรรยายมาในตอนนี้ก็ ที่ใกล้จะถึงนะใกล้จะถึงสี่ร้อย subscribe นะไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่นะผม ต่อไปคลิปนี้ผมจะ บอกกล่าวเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้เออหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปถ้า เกี่ยวกับตัวผมหรือว่าทำเกี่ยวกับเกมนะฮะผมจะเปลี่ยนชื่อ channel แล้วก็ อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ด้วยครับถ้า ผมจะ ตั้งโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งหรือโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับก็คือ เป็นอยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาอะไรก็ได้ครับที่อยากให้ผมทำอะไรนะครับก็ คอมเมนต์มาแล้วก็แฮชแท็กแฮชแท็กคำว่าแฮชแท็กคำว่า คำว่าอะไรดีวะ แฮชแท็กคำว่าช่วงว่างนะครับผมแฮชแท็กคำว่าช่วงว่างนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมอ่าเดี๋ยวเจอกันอีกรอบครับเดี๋ยวสวัสดีครับ บ๊ายบาย